จะออกดีใช้ได้เลยแรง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  เดี๋ยวให้ดูปลายท่อ
ต่อมา
ออกเต็มท่อครับ อันนี้ปั๊มเคน2
มันลึก
นิ้ว2 แรง
ครับ
เป็นปั๊มซับเมอร์ ไฟฟ้าครับปั๊มบาดาลอันนี้ยี่ห้อเคนนะครับ
เคน
สเปคเดี๋ยวนะให้ดู
สเปค
เดี๋ยวช่างอ่านให้ฟังหน่อย
มากน้ำก็ออกน้อย
อ๋อนี่เขาบอกความลึกใช่ไหม
อืม
ครับ ยิงเกลียวแล้วก็หย่อนเลย
ย่อน เอานะปล่อยนะ
น้ำออกเต็มท่อ อันนี้ใช้ไฟฟ้าปั๊ม2 นิ้ว 2 แรง
ใช่สี่
เนี่ยอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ว่าทำให้น้ำมันแรงขึ้น
ใช่ จริง
เพราะอะไรนะเพราะว่า
เท่าไหร่อ่ะ
วันนี้พามาดูครับใครไม่เคยเห็น
สอง
submerse เนาะ
นั่นเนี่ยใช้ไฟบ้าน 220
submerse ไฟบ้านเนี่ยดูอันนี้ขนาดเท่าไหร่ครับ
2 นิ้ว2 แรง
อันนี้ยี่ห้อเคนนะครับ
เคน
สเปคเดี๋ยวนะให้ดู
สเปค
เดี๋ยวช่างอ่านให้ฟังหน่อย
เนี่ยใช้ไฟ220มาตี230เพื่อ50 เฮิร์ตซ์
250 เฮิร์ตซ์
ใช่2 แรง
2 แรง
1.5 กิโลวัตต์เนี่ยนี่รอบเขา อันนี้ ถ้าย่อนมากน้ำก็ออกน้อย
อ๋อนี่เขาบอกความลึกใช่ไหม
ใช่ใช่เนี่ยบอกความลึก เนี่ยพอย่อนเราเนี่ย
อ๋อลิตรต่อชุกต่อนาที
ใช่ใช่แล้วยิ่งลึกยิ่งน้ำออกน้อยครับ อ๋อไฟจะดันออกมาให้ ตื้นๆก็ออกไวออกเยอะ
นี่อ๋อนี่ถ้าตื้น
ใช่ถ้าตื้น
367 ลิตรต่อนาที
ๆ ถ้ายิ่ง
อันนี้แนะนำให้ยืดประมาณให้หย่อนประมาณ
กลาง
19 เมตรนะที่เมื่อกี้
กลางกลาง แล้วแต่บ่อแล้วแต่น้ำ
10 เมตรอันนี้10 เมตร10 เมตรหย่อน10 เมตร367ต่อนาที19 เมตร267อันนี้ถ้าหย่อนลึก31 เมตร
ได้67
67 ลิตรน้อยเลย
ใช่หรือว่ามันลึกไง
อันนี้ปั๊มเคน2
มันลึก
นิ้ว 2 แรง
ครับ
เป็นปั๊มซับเมอร์ ไฟฟ้าครับปั๊มบาดาล ความแรงขึ้นอยู่กับความลึก แล้วก็กำลังในการส่งของเครื่องแต่ละเครื่องไม่เท่ากัน
อืม
ครับ ยิงเกลียวแล้วก็หย่อนเลย
ย่อน เอานะปล่อยนะ
แล้วก็ต่อครับต่อตรง
ต่อตรง
ต่อตรงต่อตรง ทากาวนิดนึงแล้วก็ยิงเกลียวช่วย
อย่างกับไอ้นั่นไว้เลยอะ แทงไว้เลย ออกว่า นี่
ยิงตัวเดียวพอไหมตัวเดียวพอ
อ๋อยิงมาก็มีแป้
เรียบร้อยนี่ครับเสร็จแล้วลงวางทีนี้
บ๊อบ
บ๊อบพอดีเป๊ะ
พอเปิด
เสร็จไปพอ ดูครับ
ออกจากเส้นบนไงพี่
ใช่ใช่ใช่ เส้นเปื่อย มีเสียงแล้วบกบกบกแล้ว
เสียงมา
โอ้ยออกแล้ว
มันก็จะเต็มท่อ
ปลาไม่ตายแล้วบัวไม่ตายแล้ว
เปล่าให้ทำ เท่านั้นเนี่ย
เอาแค่นี้
อ๋อ
เอา แค่นี้
อ๋อแค่นั้นเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อ๋อนี่ไล่ลมไล่ลม โอ้ยแรงกว่าเดิมว่ะ
แรงก็เดิม
อุ้ยแรงกว่าเดิมเยอะเลยว่ะ
นี่เราคนแบบสายออกใช่ปะ
โอ้นี่ทรายครับทราย
ใช่เลยอ่ะใช่เลยอ่ะไงถึง
แสดงว่าบ่อข้างล่างทรายมันเยอะเหรอ
ไม่ถึงจะไม่ย้อนลึกถ้าย้อนลึกเรียบร้อย
อ๋อเนี่ยออกแล้วเมื่อกี้น้ำแรงเลย
อืม
อูน้ำออกเต็มท่อ
อืม
ออกเยอะกว่าอันเดิม
อันเดี๋ยวมันร่นปากเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
นี่เป็นที่
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว อันเดิมไม่ออกเยอะขนาดนี้
จะได้
แรงแรงกว่าเดิมแรงกว่าเดิม
อืม
เดี๋ยวมีเคยถ่ายไว้อยู่
อ๋อ
แรงกว่าแรงกว่า โอ้ใช้ได้ใช้ได้ครับอันนี้เคน2 นิ้ว2แรง
ถ้าซ้ำเดี๋ยวปลายไปหมดเลย
แรงกว่าเดิม แรงกว่าเดิมแรงกว่าเดิม นี่ช่างบอกชื่อไหม
ข้างใต้ข้างใต้
ช่างต่ายหนองยางครับผม
ใต้ นั่นแหละนี่ดูไว้
ดูครับดู
ดูไว้ดูไว้ลื
มีปัญหาอะไรตามได้หมด
นรถ
แล้วแรงก็เดิม
แรงกว่าเดิม
นี่เปิดคืนเดียวก็ท่วมเลยเปิดทิ้งเลย
อืม
อันนี้ ช่างต่ายว่ายังไม่เก็บตังค์จะให้เช็คไอ้น้ำสักปีหนึ่ง
โอเค
ผ่อนส่ง
<laughs>
แกจะไปเยียบนั้นหักเดี๋ยวน้ำในบ่อปลาเล็กเขาออกอีกนะ
นี่ครับนี่ครับโอ้แรงกว่าเดิมเยอะเลยอ่ะ ไอตอนนั้นเคยถ่ายไว้นิดเดียวเดียวนะออกไปท่อไม่เต็มเลยนะ
ไม่เต็มแล้วก็ออกกันนิดเดียว
อะไรนู่นเหรอ
เออสามนู่น
อ๋อต้อง หนุนเนี่ยเหรอ
สาย
ไม่ใช่หาอะไรนี้ รถปลายท่อพวก
ไปเลย
ปล่อยเลยก็ได้ต้องยกด้วยเหรอ
ไปเลย
จะเอาอะไรนู่นล่ะ
เฮ้ยตะกร้านี่ตะกร้าไปดูเนี่ย
ตะกร้านู่นหน่อยสิ
ตะกร้าหน่อย
มีเชือกวะล่ะ ไม่ต้องเอานี่ตะกร้านี่รองเลย
เอาหนุนข้างล่างเลย
ตะกร้านี่รองเลย
ในนี้ไงท่อมันชันไงมันจะดูเหมือนกับน้ำมันจะเป็นกระพักกระพัก
อืม
พอมันไม่เหมือนท่อวิ่งตรง
นู่นนู่นเลยนู่นเลย
ท่อมันลาด
เออเอาละ
อย่างนี้ถือว่าใช้ได้ไหม
ได้
เออพอ
อะไรก็ประมาณนี้แต่มันมากลางนี่
อันนี้ปั๊มยี่ห้อเคนเนาะ 2 นิ้ว2แรง
ครับ
ปลาดินอะไรพี่โย
อันนี้กี่วัตต์กี่วัตต์เนี่ย
เออปลาหม้อ
กี่วัตต์เนี่ย
กี่วัน
เดี๋ยวน่าจะ
สเปคกี่วัตต์เนี่ย
โอ้ปลาวิ่งกระตูมแล้ว
เดี๋ยวบ่อบัวเรา
ปลาวิ่งเลยนะ
น้ำแห้งไป
อืม มีการ 1,500 วัตต์
เราลืมจับปลาก่อนเนาะ
ไปปิด ไม่ต้องพลาดอะไรเลย ไอ้นี่
ไอ้นี่ไอ้ดูดดิ
ไหนนะ
ไอ้เหี้ยนี่
จัดการมันจัดการมัน จัดการมันจัดการมัน ออกดีใช้ได้เลยแรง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  เดี๋ยวให้ดูปลายท่อ
ตามมา
ออกเต็มท่อครับ เดี๋ยวหย่อนแล้วครับเปิดแล้วน้ำออกเต็มท่อ นี่ใช้ไฟฟ้าปั๊ม2 2แรง ช่างบอกว่า เมื่อกี้เราไม่ได้หย่อนเท่าเดิมเนาะ
ใช่
เหมือนเราออกท่อนึง
ออกท่อหนึ่ง
เพราะว่าดูสีดูน้ำแล้วมันน่าจะ
ใช่ลึกสายลึก
ทราย เพราะบ่อที่ใช้ไปนานเนี่ยทรายอาจจะ
ใช่หมุนหนึ่ง
ตื้นหนุนขึ้นมา ก็เลยลงแค่4เนาะ4เส้นแต่ก็น้อยกว่าเดิม
สี่เส้น ใช่สี่
เนี่ยอาจจะเป็นเหตุผลนึงที่ว่าทำให้น้ำมันแรงขึ้น
ใช่ จริง
เพราะอะไรนะเพราะว่าถ้าหย่อนน้อย
แรง ย่อนน้อย แรงมอเตอร์มัน
มันจะทำงาน
ใช้กำลังกำลังเบาอ่ะ
ก็เหมือนถ้าลึกมากมันก็จะดันใช้แรงเยอะ
ใช่ ทีแรกมัน20 เมตรใช่มัน5 5 4 20ใช่นี่แค่16
ใช้ได้ นี่กะว่าจะเปิดช่างบอกให้เปิดไว้ทั้งคืนเลย
แล้วเนี่ยเปิด
ดูว่ากี่วันจะเต็มมัน